สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาสเตอร์จะมาสอนการออกแบบลวดลายปลาคู่นะครับ เป็นยังไงนั้นไปชมกันครับ รูปทรงวงกลมนะครับ เห็นไหมได้ได้เห็นไหม วาดรูปทรงวงกลมนะครับ วงกลมนะครับ เห็นไหมครับ วาดรูปทรงวงกลมนะครับ อ่าพยายามปรับเส้นให้กลมนะครับพยายามปรับเส้นให้กลมนะ ครับ นี่นะครับไม่กลมไม่เป็นไรนะแต่นักเรียนพยายามทำได้นะครับพยายามลองทำดูได้นะครับอ่าพอเราได้วงกลมแล้วทีนี้เราก็แบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งในแนวนอน หรือแนวไหนก็ได้นะครับแต่ นี่ครับลองดูนะครับ มาสเตอร์จะอธิบายให้ฟังนักเรียนอาจจะเฉียงก็ได้อาจจะเป็นเฉียงก็ได้อ่ะอันนี้ผมมาสเตอร์เดี๋ยวมาสเตอร์จะทำให้เป็นเฉียงสัก สักสักรูปหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นเฉียงแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่คือการแบ่งขอบเขตระหว่างปลาตัวที่หนึ่งปลาตัวที่สองนะครับวันนี้เราวาดปลาคู่นะนะครับปลาตัวที่หนึ่งและปลาตัวที่สองนะครับเสร็จแล้วนักเรียนดูสังเกตบริเวณนี้ครับวาดไป แล้วก็ปรับเส้นโค้งและก็วาดหาตัวนะ วาดหาเส้นโค้งนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ก็เหมือนกัน นี่นะเห็นไหมครับ อ่าตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เป็นไรนะครับมันขึ้นอยู่ที่เส้นที่นักเรียนวาดนี่แหละครับ อืมนี่นะครับเห็นไหมปรับได้มันปรับได้นะครับนี่ นะครับ อ่า นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการออกแบบลวดลายปลาคู่นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ